สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลนะครับคู่เอกประจำรายการในวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคมนะครับที่สนามแก้วโคกกวดนครราชสีมา ระหว่างรวมเพื่อนพบเพชรเจริญโชคบวกหมูบินอุบลนะครับชิงเงินรางวัลกันถึง4,400,000 บาทนะครับกำหนดชนกัน 3 ยกนะครับไก่คู่นี้ก็เป็นไก่พม่าชนพม่านะครับก็มาฟังข้อมูลทางด้านรวมเพื่อนนะครับไก่ชื่อเจ้าเยียแทนคุณ ไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่ลูกเพาะของพรรคพวกทีมงานรวมเพื่อนนะครับพ่อเป็นเจ้าปังปอนนะครับแม่เป็นไก่สายเสียปอนบ้านเสือนะครับไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่ลูกหนุ่มนะครับเป็นไก่ซ้อมดีซ้อมแข็งที่ซุ้มนะครับไม่เคยออกชนที่ไหนมาก่อนนะครับทางทีมงานเห็นว่าชนร้านได้เลยเลี้ยงออกชนไฟนี้เลยนะครับสไตล์การชนก็เป็นไก่ยืนตีนะครับแข้งดีหน้าหงอนหน้าคางได้เป็นไก่เฝ้าหัวตีนะครับแล้วก็มาฟังข้อมูลทางด้านเพชรเจริญโชคนะครับบวกหมูบินอุบลไก่ชื่อเจ้าสิงห์แดงนะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ลูกเพาะของเสียโปเต้หมูบินอุบลนะครับ พ่อเป็นเจ้าสิงห์ดำนะครับแม่เป็นลูกสาวเจ้าตะวันฉายนะครับของศิริวิทย์ฟาร์มไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่ลูกหนุ่มเหมือนกันนะครับสถิติชนมา2ไฟนะครับล่าสุดก็ 11,000 ชนะมายกกว่านะครับสำหรับสไตล์การชนก็เป็นไก่เดินทำหน้าหงอนหน้าคางเป็นไก่แข้งดีนะครับชอบตีไก่ได้ถอยนะครับวันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆ2ตัวก็ฝากติดตามไว้ด้วยถ้าหากผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ